สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอ็มกับช่อง PM Ford นะครับผมรถที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้คือเจ้า Ford Next Gen Everest Wildtrak นะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับว่า Everest Wildtrak คันนี้ที่เปิดตัวใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ปี 2023 เนี่ยจะต่างกับรุ่น Everest Titanium Plus ยังไงนะครับผมถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford กันก่อนนะครับ ใครที่ติดตามแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับอย่างแรกเลยนะครับคือในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับผมถ้าในรุ่นของ Everest Titanium Plus เนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้ว กันชนหน้าทั้งชิ้นเลยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเป็นแบบ Wildtrak เลยนะครับเป็นตัว H ตัวใหญ่แบบนี้สีเทาดำนะครับผมในไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED เหมือนกันนะครับแล้วก็มีกล้อง360องศาที่โลโก้ Ford เหมือนกันนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ต่างออกไปนะครับก็คือในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ว่า Wildtrak นะครับเป็นสีดำเนี่ยติดอยู่นะครับผมแล้วก็สีที่เราเห็นเด่นๆตัวนี้เลยนะครับคือสีพิเศษเฉพาะ Everest Wildtrak เลยนะครับเป็นสี Lux Yellow นะครับผมเป็นสีเหลืองเฉพาะเลยนะครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กเนี่ยเขาจะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วเหมือนกันแต่ว่าคนละลายนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กที่เป็นลายแบบพิเศษนะครับแล้วก็เป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับแล้วก็สเปคยางก็จะเป็นยางเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่น Titanium Plus นะครับเขาจะได้เป็นสีเทาดำตัดกับสีเงินนะครับผม คิ้วล้อตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นคิ้วล้อสีกาไฟด้วยนะครับผมถ้าเป็นของรุ่น Titanium Plus เนี่ยเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ